สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามา ในแนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี มีสอง มีเก้านะคะ มีสาม มีศูนย์ มีหนึ่ง มีสี่นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่เก้านะคะ เก้ากับ ศูนย์นะคะ ก็จะมี เก้า สอง เก้า หก นะคะ เก้า แปด นะคะ ส่วนเด่นศูนย์ก็จะมีศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะคะ ก็จะมีศูนย์ หก ไปด้วยเนาะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมีสอง โอ้ย สอง หก นะคะ ถูกแล้ว มีสอง หก มี สี่ แปด เก้า สี่ นะคะ สาม หก สาม เก้า ไปด้วย กันเบิ้ลนะคะ ก็จะมีสอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินคำนวณแนวทางสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า